One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับการประมูล สี่จี คลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์วันที่ สาม ผู้เข้าร่วมประมูลทั้ง สี่ ค่ายยักษ์ใหญ่ ต่างก็งัดกลยุทธ์มาต่อสู้กันอย่างดุเดือดนะครับทำให้ราคารวมตอนนี้ทะลุ หนึ่งแสนล้านบาทไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีผู้เข้าประมูลรายใด ยอมออกจากการประมูลง่ายๆ ติดตามบรรยากาศตลอดทั้งวันจากคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ครับ
การประมูลคลื่น สี่จี ความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ล่วงเข้าสู่วันที่ สาม แล้ว แต่ผู้ประกอบการจาก สี่ ค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู มูฟ เอส และ Just Mobile ยังเดินหน้าสู้ราคาชนิดไม่มีใครยอมใคร ต่างงัดกลยุทธ์เคาะราคาอย่างดุเดือด กราฟแสดงตัวเลขการประมูลราคาคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์พุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง กระทั่งรอบที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ราคาใบอนุญาตทั้งสองใบทะลุ หนึ่งแสนล้านบาทไปแล้ว เสียงเฮแสดงความดีใจของบรรดาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ดังกึกก้องสำนักงาน เมื่อการประมูลในรอบที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ราคารวมสองใบอนุญาต พุ่งถึง หนึ่งแสนล้านบาท แม้แต่นายถากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการกสทช ยังยอมรับว่าตัวเลขการประมูลสูงกว่าเป้าหมาย และคาดการไม่ได้ว่าจะเสร็จสิ้นในคืนนี้
ซึ่งขณะนี้สถานการณ์นะครับ ผมมองนะครับยังไม่มีใครออกจาก การแข่งขันเลย นะครับก็ไม่รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยจะจบลงตอนไหนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์ของทาง คุณหมอประพิษที่พูดไปเดิมอยู่แล้วนะครับว่าคลื่นในย่าน เก้าร้อย มีอัตราที่สูงกว่าคลื่นในย่าน หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เป็นสองเท่าตัวในวันนี้นะครับทุกคนจะเห็นภาพนะครับว่าใกล้เคียงกับสองเท่าตัวแล้วนะครับเดี๋ยวถึง ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ยจะเริ่มใกล้เคียงกับ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง ล้านต่อหนึ่งเมกะไบต์นะครับซึ่งตรงนี้ก็เราคิดว่าคงไม่เกินความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับ
กสทช.มีบทเรียนมาแล้วจากการประมูลคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ยืดเยื้อกินเวลา สองวัน สองคืนมาแล้ว ครั้งนี้ กสทช.จึงเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ล่วงหน้าถึง สาม วัน แต่ในที่สุดการประมูลก็อาจจะล่วงเลยไปถึงวันที่ สี่ กสทช.จึงเรียกประชุมเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวก อาหาร และเสื้อผ้าให้กับผู้ที่เข้าประมูลเพิ่มเติมขณะที่ผู้เข้าประมูลบางคนเริ่มมีอาการเหนื่อยล้า ล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาเป็นการประมูลรอบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่าใบอนุญาต สอง ใบรวมกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปด ล้านบาท โดยกสทช.จะปล่อยให้พัก สาม ชั่วโมง แล้วจึงเริ่มประมูลกันใหม่อีกครั้งในเวลาเที่ยงคืน การประมูลคลื่น สี่จี ความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์วันนี้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่ต้องบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งเรื่องการประมูลแบบมาราธอน สาม วัน สาม คืน ตลอดจนค่าใบอนุญาตที่รวมกันมีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งแสนล้านบาท รุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์ รายงาน
One News ตรงไปตรงมา